เอาละค่ะมาเข้าสู่ช่วงแรกค่ะของดีๆที่ชุมชนนะคะ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้จะเป็นวันออกพรรษาแล้วนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นวันนี้เรา มาฟังเรื่องราวของประเพณีกวนข้าวทิพย์ที่วัดปราสาทสูงบ้านเพชรตำบลห้วยราชาอำเภอห้วยราชกัน ตามอาจารย์จงกลไปฟังเรื่องราวของที่นี่กันนะคะ
สวัสดีค่ะ ช่วงของดีๆที่ชุมชนวันนี้ อาจารย์จงกลอยู่ที่วัดปราสาทสูง อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ กับพระมหาพจน์สุวโจ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์และท่านมหาถนอมอานันโท ดอกเตอร์ท่านเจ้าอาวาสวัดปราสาทสูงค่ะ วันนี้อาจารย์มีเรื่องราวดีๆของ
สวัสดีค่ะช่วงของดีๆที่ชุมชนวันนี้
ประเพณี กวนข้าวทิพย์นะคะของวัดปราสาทสูงมาฝากท่านผู้ฟัง
อาจารย์จงกลอยู่ที่วัดปราสาทสูงอำเภอห้วยราชจังหวัด
ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะคะ
ปราสาทสูง
เดี๋ยวเราจะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดปราสาทสูงค่ะ
นิมนต์ท่านพระมหาพจน์ได้เล่านะคะให้พุทธศาสนิกชนเราได้ฟังว่าที่นี่
วันนี้อาจารย์มีเรื่องราวดีๆของ ประเพณี กวนข้าวทิพย์นะคะของวัดปราสาทสูงค่ะ
มีความเป็นมาอย่างไรบ้างมาฝากท่านผู้ฟัง ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าที่นี่ไม่
ความจริงประเพณีกวนข้าวทิพย์ มันก็จัดทุกที่นะ แต่ก็มีความเชื่อว่าอาจจะเป็นประเพณีเดิมของพราหมณ์ แล้วก็ผสมผสานกับประเพณีของชาวพุทธ สำหรับชาวพุทธก็จะมีความเชื่อว่ามาจากคำว่าข้าวทิพย์เอาข้าวยาคู หรือมธุปายาส ที่นางสุชาดา ทำถวายพระพุทธเจ้าตอนที่ก่อนที่ท่านจะตรัสรู้ ก็เลยมีความเชื่อดั้งเดิมกันว่า ในเมื่อถวายพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วจะเป็นข้าวทิพย์ อันนี้ก็ตีความกันไป ประการที่สอง ที่บอกว่าเป็นพราหมณ์ก็คือในในพิธีกรรมคนข้าวทิพย์มันจะมีพิธีพราหมณ์เข้าไปแทรกด้วย เช่นมีการตั้งหอพระอุปคุต มีการคัดเลือก สตรีที่จะไปกวนจะเป็นต้นเป็นสาวพรหมจารีอย่างนี้เป็นต้น แต่ทั้งหลายทั้งปวงมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะว่าประเพณีต้องมีการประกอบคละกันไป แต่ประเพณีเหล่านี้เนี่ย เข้าใจว่าน่าจะเป็นประเพณีชาวบ้านก่อนแล้วจึงเป็นประเพณีประเพณีชาววัง ทีนี้เมื่อสองอย่างมันผสมผสานกันมันก็เลยกลายเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาถึงปัจจุบัน
แล้วที่วัดปราสาทสูงอะค่ะ ต้องขออนุญาตนิมนต์ท่านพระมหาถนอมนะคะว่าที่นี่มีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
ที่วัดปราสาทสูงของเรา นอกจากที่เรากวนข้าวทิพย์ เป็นประจำทุกปีที่ตั้งแต่อาตมาภาพมาก็คือ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้ พัฒนาการมาเรื่อยจน มีอาจารย์สุจิตราอย่างนอกเข้าไปก็ทำให้ มีกิจกรรมในเรื่องของ การ การรำการจัดขบวน แล้วก็การประชาสัมพันธ์ ให้ทุกภาคส่วนให้มีส่วนร่วม แต่ก่อนถามว่ามีส่วนร่วมไหมก็มีส่วนร่วมเหมือนกันแต่ว่า ในส่วนร่วมของการ ถวาย แล้วก็สิ่งต่างๆเครื่องประกอบต่างๆมาเข้าวัด <coughs> แล้วก็ ถึงเวลามาปรุงมาเตรียมของก็ มาตามนัดในวัน ถ้าเป็นปีนี้ก็คือวันที่สิบเจ็ด แต่ว่า ของปีที่ผ่านมาก็คือเราได้ ทำ สิ่งที่เรียกว่าชุมชนต่างๆตั้งแต่นายอำเภอ นายก เทศบาล ของห้วยราช กำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกหมู่บ้าน ลูกบ้านมีส่วนร่วมแล้วก็ บ้านอื่นเขาเห็นก็ก็มาขอร่วมด้วย เพื่อ ตั้งเป็นขบวน แห่แล้วก็มีการ รำถวายก่อนที่จะ เริ่มพิธีสงฆ์แล้วก็จะมีพิธีสงฆ์ ในการเจริญพุทธมนต์ ก่อนที่จะ เพื่อความเป็นสิริมงคลหลังจากนั้นก็ค่อย ไล่ลำดับไปตามที่เคยจัดมาทุกปี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ข้าวทิพย์ของเรา ตามที่ เสียง จากข้างนอกไม่ใช่เสียงของ ของชาววัดเราเองแต่ว่าเป็นเสียงจากภายนอกที่ เราเคยแจกไป ให้ ได้รับการคนละเล็กคนละน้อยก็เป็นของฝาก มันก็บอกว่าอร่อยอยากให้ทางวัดนั้น ทำจำหน่ายเพราะว่าเขาก็ ไม่อยากจะเอาเฉยๆอยากจะบูชา
ทำบุญนะคะค่ะ
ทำบุญด้วยนั่นแหละให้วัดมีมีรายได้
ค่ะ
ก็ปรากฏว่า ปีที่แล้วเนี่ย ไม่พอ
อ๋อไม่พอค่ะ
ไม่พอ เขาบอกว่าอร่อยแต่ว่าก็เป็น เสียงจากผู้บริโภคเสียงจากชาวบ้าน ที่เขาพูดกันมา เราเป็นพระก็พูดไม่ได้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
<laughs> ค่ะ
อาชาวบ้านเขาว่าอร่อยแล้วก็ ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่า ไม่พอกัน
ไม่พอค่ะ
ไม่พอกันก็ต้องทำสองรอบปีที่แล้วเนี่ย
อ๋อค่ะ
ก็ส่งไป หลายจังหวัดเหมือนกัน นี่ก็เป็น ที่มาที่ไปที่วัดของเราก็อาจจะแตกต่าง จากที่อื่น วัดอื่นก็ไม่ไม่ได้ทำให้บูชา แต่วัดเราก็ได้ทำแล้วก็คนอยากจะบูชา
ค่ะ
เพราะว่ารสชาติดีก็ว่าเขาก็บอกว่าไปที่อื่นก็คือชิมมาแล้ว หลายๆวัดไม่ใช่เฉพาะที่ห้วยราชที่อำเภออื่นๆนะในเมืองที่เขาประกวดกันก็ ชิมมาแล้วแต่ว่า รสชาติไม่เหมือนที่นี่ที่นี่จะแปลก
อืม
นะก็อร่อยถูกปากเอาไว้อย่างนั้น
อร่อยถูกปากนอกจากอร่อยถูกปากทราบมาว่าเป็นความเชื่อของพุทธศาสนิกชนเราว่าได้ได้มีโอกาสทานข้าวทิพย์แล้วจะได้บุญด้วยไหมคะท่านพระอาจารย์คะ
นอกจากนอกจากได้บุญ ได้บุญด้วยการ หนึ่งก็คือได้ได้ร่วมได้ร่วมทำบุญ ทางวัดด้วยการบูชาก็ดีด้วยการนำวัตถุดิบ มาเป็นเครื่องปรุงก็ดี ในการมาช่วยงานไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หามะพร้าว ปอกมะพร้าวขูดมะพร้าว แล้วก็กวนกะทิมะพร้าว ตามลำดับจนถึงไอ้ การกวนข้าวทิพย์ก็ใช้เวลา แปดชั่วโมง ถ้าจะเคี่ยวให้มันเหนียวเป็นตังเมนี่ก็ต้องใช้เวลาสิบสองชั่วโมง
โอ้สิบสองชั่วโมงเลยค่ะ
สิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมงน่าสนใจมากเลยนะคะ
สอง สองชั่วโมงเนี่ยคนคนก็จะชอบไอ้ตอนสิบสองชั่วโมงเลยเพราะว่ากระทะสุดท้ายที่ส่งไปเชียงใหม่ว่านี่ชอบแบบนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
รสชาติแบบนี้แล้วก็ความนุ่มความเหนียวแบบนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแต่ว่ามันก็จะเก็บได้นานถ้าเป็น
ค่ะ
เป็นตังเมก็คืออยู่ข้างนอก สามารถวางข้างนอกได้ถึงสิบวันถึงสิบห้าวัน
ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ
ไม่ใส่ตู้เย็น
อืมค่ะ
ถ้าใส่ตู้เย็นก็อยู่ได้เป็นปี
ค่ะโดยปกตินะคะเรื่องของประเพณีหรือเรื่องของเอ่อคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาเรามักจะมีคติธรรมสอดแทรกเข้าไปในส่วนของการ
คือ ความอดทน เพราะว่าการกวนข้าวทิพย์เนี่ยที่เจ้าวาดท่านพูดคือใช้เวลานาน แล้วคนจะกวนจะต้องอดทนพอสมควรนอกจากนอกจากเวลานานแล้ว ทนต่อควันทนต่อไฟ
อ๋อ ใช่ค่ะ
เหนื่อยกว่าจะเคี่ยวให้มันเป็นตังเม
ร้อน ค่ะค่ะ
อันที่สามน่าจะเป็นความเพียรมากกว่า เพราะว่าแต่ละคนที่มาเนี่ย ตั้งใจมาแล้วเพราะตั้งแต่หัวค่ำจนถึงสว่าง
ค่ะ
ฉะนั้นแน่นอนต้องทุ่มเต็มที่และสุดท้ายคือความสามัคคี เพราะในงานของเรานั้นไม่ได้มีเฉพาะผู้สูงวัย
ค่ะ
ไม่ได้มีเฉพาะคนรุ่นพ่อรุ่นแม่มีรุ่นลูกเด็กเด็กแดงมาช่วยกัน วิ่งกันตามลานวัดพ่อแม่หรือพี่ชายพี่สาวก็ควรไปฉะนั้นงานอย่างนี้เนี่ยคติธรรมมันแทรกก็คือแน่นอนนะคือศรัทธาความอดทนความเพียรแล้วก็ความสามัคคี
ความสามัคคีในหมู่คณะถ้าสมมติว่าอยากไปนะคะต้องไปร่วมงานในช่วงเวลาไหนยังไงบ้างคะ
แน่นอน เออเวลาของเราจะเริ่มตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่า ตั้งแต่ปีที่แล้วเราเราก็จะมีขบวนแห่
ค่ะ
แล้วก็จะพิธีค่อนข้างใหญ่พอสมควรมี มี สามสี่ หมู่บ้านในชุมชนนั้นมาร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ
และที่สำคัญคือพยายามจะจัดงานให้ย้อนยุค
อ่า
เพื่อให้เยาวชนได้เห็นว่ายุคพ่อยุคแม่เราแต่งตัวแบบนี้นะ
ค่ะ
เราจัดงานแบบนี้ ก็คือให้สมสมัยนั่นแหละให้มันย้อนยุคเราจะเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเป็นต้นไป ท่านใดมีเวลาก็อยู่ช่วยกวนหน่อยก็แล้วกัน
อ่าได้บุญ
เริ่มตั้งแต่ตอนตอนบ่ายประมาณบ่ายกว่าๆเริ่มแล้ว
ค่ะ
จนถึงโน่นอาจจะถึงสว่างวันพรุ่งนี้
อ๋อ
ไปช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ ก็หมายความว่าตอนเช้าจะมีพิธีขบวนแห่นะคะ
ขบวนแห่เรียนก่อน
ขบวนแห่ธัญพืชทั้งหลายแหละที่จะนำมาปลูกนะคะจากนั้นก็ค่ะจากนั้นก็เริ่มกวนซึ่ง
ใช่วัตถุดิบทั้งหลาย ใช่
ซึ่งการกวนนี่คือต้องกวนตลอดไม่หยุดเลยใช่ไหมคะ
หยุดไม่ได้เพราะถ้าหยุดใช่ฮะต้องมีต้องเปลี่ยนกัน
หยุดไม่ได้ต้องสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะคะสิบ สิบสองชั่วโมงเลยใช่ไหมคะ
โดยโดยประมาณ
ค่ะน่าสนใจมากเลยแล้วการการแต่งกายของคนที่กวนนี่ต้องแต่งชุดยังไงคะชุดขาวไหม่คะ
เอ อโดยโดยโดยเนื้อหาของงานเราต้องการให้แต่งตัวแบบย้อนยุค
อ่า
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแต่งชุดสากลแล้วไปไม่ได้
อ๋อค่ะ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 ท่านผู้ฟังคะน่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะประเพณีกวนข้าวทิพย์มีภาษาภาษาเฉพาะที่เรียกเป็นภาษาถิ่นไหมคะ
มีฮะ
โกโก
โอข้าวยาคุง
โกข้าวยาคูเป็นเป็นภาษา
สายเขมร
พื้นบ้านของเราภาษาเขมรนะคะโกข้าวยาคูกวนข้าวทิพย์นะคะที่วัดปราสาทอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะคะท่านผู้ฟังก็วันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้นะคะใกล้แล้วนะคะก็ท่านผู้ฟังสามารถนะคะ
ใช่ครับ ใช่
ไปร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะน่าสนใจทีเดียวแต่งชุดย้อนยุคแล้วก็ไปร่วมชมขบวนแห่และที่สำคัญสามารถนำ ธัญพืชนะคะไปร่วมนะคะแล้วก็บูชาข้าวทิพย์มาได้นะคะซึ่งก็เป็นของฝากที่น่าสนใจค่ะท้ายที่สุดเลยค่ะท่านพระอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงพุทธศาสนิกชนเราในเรื่องของประเพณีกวนข้าวทิพย์บ้างคะ
ไปร่วมงานได้ กวนข้าวทิพย์เป็นเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเป็นประเพณี ถ้าเราไม่มีประเพณีลูกหลานเราก็ไม่รู้เรื่อง ดังนั้นสิ่งที่เราสืบทอดมาคือเราสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ถ้าเรารักษาสืบทอดไปเรื่อยๆมันเป็นประเพณีและลูกหลานเราก็ไม่ต้องเรียนรู้มาก ก็สืบทอดเราโดยที่เราทำให้ดู ประเพณีพวกนี้จะเป็นหัวใจสำคัญของของประเทศไทย เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา โดยที่เราลงทุนไม่ต้องสอน ทำให้ดู
อ่าทำเป็นตัวอย่างให้ดูเลยนะคะ
ใช่และไม่มีการบังคับ
ค่ะ
พอรุ่นหลังเข้ามาอย่างพวกรุ่นเราเนี่ยเดิมเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เราเห็นพ่อแม่ทำเราก็ทำตาม ทีนี้เมื่อเราทำตามเราก็รู้ว่าคืออะไร หลังๆมาก็เรียนรู้ก็ศึกษาก็สามารถเข้าใจว่านี่คือเรื่องของบรรพบุรุษเรื่องของพุทธศาสนา
ค่ะ
ดังนั้นการเข้าไปร่วมก็คือเป็นการรักษาพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน
ค่ะ
รักษาประเพณีเช่นเดียวกัน
น่าสนใจมากๆเลยนะคะท่านผู้ฟังไม่ใช่แค่การไป เราอาจจะมองว่าไปวัดคือไปทำบุญแต่มันมีคติธรรมที่สอดแทรกอยู่มากมายนะคะซึ่งดีทีเดียวเลยไม่ว่าจะเรื่องของความรักความสามัคคีนะคะลูกเล็กเด็กแดงก็ได้ไปได้มีกิจกรรมครอบครัวนะคะเพราะปัจจุบันเด็กๆก็จะเล่น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ถูกต้อง
โทรศัพท์มือถือถ้าส่วนใหญ่ใช่ไหมคะพอได้ไปงานประเพณีกวนข้าวทิพย์ก็จะได้วางแล้วนะคะเขาก็จะมีความสุขสนุกสนานนะคะค่ะท่านผู้ฟังคะสำหรับเวลาในช่วงของดีๆที่ชุมชนในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังแล้วอย่าลืมนะคะวันพฤหัสที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้นะคะ
ถูกต้องถูกต้อง เรียบร้อย
ที่วัดปราสาทสูงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะค่ะขอบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะที่ได้กรุณามาให้ข้อมูล
เรียบร้อย
ข่าวสารที่เป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนิกชนเราค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
เชิญพร